สวัสดีครับ เอ็ม เอ เซอร์วิส แอนด์ โซล่าเซลล์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็พาทุกท่านนะครับมาอยู่กันที่บ้านหนองน้อยนะครับอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นนาของลุงสมยศนะครับที่ให้โอกาสทีมงานของเรา นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาทุกท่านมาดูระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด 7.5 แรงม้านะครับท่อออก 4 นิ้ว น้ำนี้ต้องบอกว่าออกกันแน่นๆท่อเลยนะครับสำหรับชุด 7.5 แรงม้าท่อออก 4 นิ้วนะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นที่นิยมนะครับเป็นขวัญใจเกษตรเลยเมื่อก่อนจะเป็น 5.5 แรงม้า ท่อออก 3 นิ้วนะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับ น้ำนี่นะฮะออกจากท่อขนาด 4 นิ้วแน่นๆท่อกันแบบนี้นะครับก็เป็นที่ ถูกใจนะฮะของเกษตรกรนะครับเวลาจะทำไร่ทำนาทำสวนเนี่ยนะครับ นะฮะสังเกตนะฮะอันนี้แค่ทดสอบน้ำนะครับพักเดียวนะครับไปครึ่งวิ่งแล้วนะฮะน้ำนะฮะน้ำที่ออกมาเยอะมากนะครับตามสเปคใบพัดเขาบอกว่าได้สูงสุดประมาณ 78 คิวเลยนะครับต้องบอกว่าน้ำเยอะมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับไม่ต้องเสียค่าน้ำมันนะครับไม่ต้องเสียค่าไฟฟ้านะครับได้น้ำกันฟรีๆนะฮะลงทุนกันครั้งเดียวนะครับทำนาประมาณ 6-7 ครั้งนี่คืนทุนแล้วนะครับแล้วก็ช่วงนี้ราคาแผงนะถูกลงนะครับราคาติดตั้งก็ถูกลงตามไปด้วยนะครับก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับแล้วก็หลังจากที่ใช้งานกันมาพักใหญ่นะครับมี ลูกค้าท่านนู้นใช้ท่านนี้ใช้นะครับก็หลายๆท่านที่ยังไม่ได้ใช้ก็เริ่มมีความมั่นใจนะครับว่าเฮ้ย โซลาร์เซลล์เนี่ยติดตั้งแล้วเนี่ยมันได้ผลใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ตอบโจทย์กับการทำไร่ทำนาทำสวนทำให้ต้นทุนการทำไร่ทำนาทำสวนเนี่ย ถูกลงนะฮะน้อยลงเวลาราคาข้าวดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยนะครับสามารถที่จะ อยู่ได้นะครับก็มีผลตอบแทนมากขึ้น นะครับอย่างชุดนี้นะครับลุงสมยศเนี่ยนะครับก็ นะครับให้เรามาติดตั้งนะครับในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด 7.5 แรงม้านะครับช่วงนี้ห่างหายจากการทำคลิปไปพักใหญ่ๆต้องขออภัยผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับก็เนื่องจากว่านะครับกระแสของโซลาร์เซลล์ค่อนข้างแรงนี่นะครับก็งานค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะฮะแต่ผมก็ทำเรียวสั้นๆนะครับให้ทุกท่านได้ชมกันตลอดนะครับแต่อันนี้เดี๋ยวนะครับผมจะทำเป็นคลิปยาวนะครับก็พามาดูในส่วนของโครงสร้างนะครับ ของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับขนาด 7.5 แรงม้านะครับกับน้ำสวยๆนะวันนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับเนื่องจากว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกนะครับวันนี้เนี่ยวันที่14นะฮะ14 มกรานะฮะช่วงนี้พายุเข้านะครับภาคเหนือตอนล่างนะครับถึงวันที่16นะครับก็จะฟ้าครึ้มๆนะครับมัวๆนะครับไม่ค่อยมีแดดนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างของเรานะฮะโครงสร้างของเราเนี่ยนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ในส่วนของฐานตอหม้อเลยนะครับแข็งแรงนะฮะแล้วก็เรียบร้อยสวยงามนะครับ สังเกตนะฮะตอม่อของเราเนี่ยนะครับเราไม่ได้ นำเหล็กนะครับไปหล่ออมปูนนะฮะเราจะ turn plate ขึ้นมาแล้วก็เชื่อม turn ขึ้นมานะครับเรื่องของสนิมเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหานะฮะน้อยลงนะครับจะน้อยกว่า เอาปูนเนี่ยเข้าไปหล่ออมเหล็กนะครับเพราะว่า เวลาเอาปูนไปหล่ออมเหล็กเนี่ยนะครับในส่วนของปูนเนี่ยเขายังชื้นอยู่นะครับก็ turn plate แบบนี้ก็จะดีกว่านะครับจะเกิดสนิมได้ช้ากว่านะครับแล้วก็เก็บสีเก็บอะไรหน่อย นะฮะแบบนี้นะครับโครงสร้างนะครับเป็นเหล็กกัลวาไนซ์หน้า4นะครับมีค้ำยันสวยงามแข็งแรงแบบนี้นะครับของเรารับประกันถึงโครงสร้างนะครับโครงสร้างมีปัญหาโยเอียงเนี่ยนะครับบอกช่างเอกได้เลยนะครับเรายินดีที่จะมาปรับปรุงแก้ไขให้นะครับแต่ว่าเท่าที่ทำมานะครับยังไม่มีนะครับบางพื้นที่เนี่ยนะครับไม่ได้ขุดหลุมด้วยซ้ำนะฮะตั้งเอาไว้กลางนาแบบนี้นะฮะเพราะว่าพื้นที่บางทีเขาทำไร่ทำนาไปแล้วนะครับแล้วก็ บางเจ้าก็ไม่ได้กลบนะฮะตั้งกันไว้แบบนี้เลย3 ปี 4 ปียังใช้งานกันได้ดีอยู่นะครับหลังจากติดตั้งในส่วนของโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับสิ่งที่เราใช้ต่อมาก็คือในส่วนของรางหรือว่าเรียวนะครับ นะฮะเป็นรางอลูมิเนียมนะฮะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ mounting ต่างๆในส่วนของ end clamp mid clamp ต่างๆนะครับมาจับยึด นะครับ นะฮะอุปกรณ์จับยึดส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมด นะครับปัญหาเรื่องของสนิมเนี่ยก็จะน้อยหรือว่าแทบไม่มีเลย นะครับเนี่ยฮะ L clamp นะครับ เรียวรางต่างๆนะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะฮะเพราะฉะนั้นปัญหาของสนิมนะฮะหรือว่าเวลาติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็จะติดในส่วนของกาวรักเนี่ยนะครับที่ปลายรางนะครับตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของ สายไฟนะครับซึ่งจะเตรียมติดในส่วนของราง เนี่ยฮะติดตรงปลายรางตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของกาวรักนะครับที่มีอุปกรณ์เป็นกาวรักจับยึดนะฮะปลายรางแล้วก็ติดตั้งในส่วนของสายกราวให้เรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันในส่วนของ ฟ้าผ่านะฮะ safety หน่อยนะครับ safety หน่อยจะได้บายพาสไฟได้ดีๆนะครับในตู้ของเรานะครับก็ประกอบด้วยอินเวอร์เตอร์นะครับสำหรับชุดนี้นะครับเป็น ปั๊มขนาด 7.5 แรงม้าเราจะใช้อินเวอร์เตอร์เนี่ยขนาด 10 แรงม้านะครับขยายไป 1 ไซส์นะฮะแล้วก็ในส่วนของเบรกเกอร์นะครับเพื่อสลับในส่วนของเครื่องปั่นไฟนะครับเบรกเกอร์ DC กันฟ้านะครับและที่ขาดไม่ได้สำหรับ ตู้ของเรานะฮะก็คือในส่วนของ timer นะครับเพื่อตั้งเวลาเปิดปิดเพื่อความสะดวกของลูกค้านะครับไม่ต้องมาคอยเปิดคอยปิดนะครับไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถนะฮะขับวนไปวนมานะฮะเพื่อคอยเปิดคอยปิดนะครับเรื่องของปั๊มน้ำ นะชุดนี้ก็เช้ามาเปิดเอง เย็นมาปิดเองนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องมาเปิดปิดกันบ่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราทดสอบน้ำอยู่นะฮะตรงนี้สังเกตดูยังไม่ได้เข้าหางปลานะฮะเดี๋ยวจะเข้าหางปลาให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ ตามมาตรฐานนะฮะพัดลมระบายอากาศนะครับ ยังไม่ได้ต่อสายไฟนะครับ เบื้องต้นนะฮะทดสอบน้ำกันก่อนนะครับสำหรับน้ำนะครับที่ออกจากท่อขนาด 4 นิ้วนะครับของปั๊ม 7.5 แรงม้านะครับ ออกกันแน่นๆท่อนะครับกับฟ้าครึ้มๆแบบนี้นะฮะยังทำงานได้ 50 กว่าเฮิรตซ์นะครับ แผงที่เราใช้นะครับเลือกใช้แผง mono half cell ขนาด 550 วัตต์จำนวน 18 แผ่นนะครับ serial กันมาเลยนะฮะอนุกรมกันมา 18 แผ่นเลยนะครับแรงดันก็ประมาณ 800 กว่าโวลต์นะครับสวยๆนะฮะเหมาะสำหรับปั๊มขนาด 7.5 แรงม้าพอดีกระแสสวยๆนะครับน้ำที่ออกแน่นๆท่อแบบนี้นะฮะ ของท่อ 4 นิ้วนะครับต้องบอกว่าท่อ 4 นิ้วนะ ออกมาเยอะมากนะครับแป๊บเดียวเนี่ยพร้อมจะปั่นจะไถอะไรเห็นไหมฮะไปครึ่งบิ้งครึ่งนาแล้ว นะครับ สวยงามนะครับ แล้วสำหรับท่านนะครับที่ไม่อยากเสียค่าน้ำมัน เสียค่าไฟฟ้าในการสูบน้ำทำไร่ทำนาทำสวนเนี่ยนะครับ ก็สามารถสอบถามเราเข้ามาได้นะครับ ที่ทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส & โซล่าเซลล์ นะครับใช้ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ไม่ต้องมาเสียค่าน้ำมันนะฮะไม่ต้องมาเสียค่าไฟฟ้านะครับโทรกันมานะครับที่เบอร์ 0815968826 ก็สอบถามกับช่างเอกหรือว่าทีมงานได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เท่านี้ก่อน อย่างไรฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ